ผมมีรถยุโรปนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะป้ายแดงเขาเนี่ยแพงมากเจ้า Mercedes-Benz นะครับเป็นรุ่น CLS 250d นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะแล้วก็เป็นตัว AMG Package นะครับเจ้าของเดิมนะครับแต่งเพิ่มมาให้ด้วยดุดันมากขึ้นเลยนะครับกระจังหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นทรง GT นะครับตัว Body Part นะครับกันชนหน้าจะเป็นทรงของตัว AMG Package เนาะก็จะเท่ๆล้ำๆนะครับถัดมาล้อแม็กเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นของ Vorsteiner นะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็เป็นตัวลาย 5 ก้านคู่นะครับและมาพร้อมกับตัวปลายท่อสแตนเลสคู่ด้วยนี่เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับรถ 10 ปีผ่านการใช้งานแค่ 110,000 กว่ากิโลต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับวันนี้ผมมีรถยุโรปนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยราคาน่าคบหาจริงๆเพราะป้ายแดงเขาเนี่ยแพงมากตั้ง6ล้านกว่าๆเกือบ7ล้านนะครับแต่วันนี้เหลือแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญเนี่ยดีไซน์ยังเท่อยู่เลย ที่พูดถึงอยู่นะครับนี่เลยเจ้า Mercedes-Benz นะครับเป็นรุ่น CLS 250d นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะแล้วก็เป็นตัว AMG Package นะครับปี 2011 จดทะเบียน 2012 นะครับและได้สีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับนี่เท่มากนะครับส่วนตัวผมว่าถึงแม้จะผ่านมาประมาณ 10 ปีได้นะครับแต่ว่าดีไซน์ยังล้ำสมัยอยู่เลยอ่ะแล้วก็เจ้าของเดิมนะครับแอบบอกเลยว่าแต่งเพิ่มมาให้ด้วยดุดันมากขึ้นเลยนะครับ อ่ะเพื่อนๆอยากเห็นนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนดุดันขนาดไหนนะครับและออปชันที่เขามีมาให้เนี่ยมันจะล้นขนาดไหนนะถ้าพร้อมนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลยสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook เรานะชื่อว่าต้นตาลยูสคานะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับและเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะสามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับหรือ add ไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลยกลับมาต่อที่ด้านหน้านะครับของแต่งอย่างแรกที่ทำไปนะครับนี่เลยกระจังหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นทรง GT นะครับก็ทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็หล่อดุดันด้วยนะครับต่อมานะครับเจ้าตัวโลโก้เบนซ์เนาะก็เป็นตัวดาวจมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ Mercedes-Benz เนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมขนาดใหญ่นะครับดู มีอำนาจดีอะดูแบบโอ้โหฉันขับเบนซ์นะ แล้วไม่ใช่เบนซ์ธรรมดาด้วยนะครับเป็นเบนซ์รุ่นใหญ่ด้วย ต่อมานะครับที่ตัว body part นะครับกันชนหน้าจะเป็นทรงของตัว AMG Package เนาะก็จะเท่ๆล้ำๆนะครับถัดมาไฟหน้าไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าไฟหน้า AMG เนี่ยจะให้เป็นแบบ LED แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวหลอดนะครับจะเป็น LED นะครับมาพร้อมเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า LED Intelligent นะครับ แปลว่าเป็นหลอดของ LED สว่างมากๆเลยนะครับ โคมจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์เนาะก็ทำให้การส่องแสงเนี่ยมันไกลชัดเจนแน่นอนนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้คือไฟ Daytime Running Light นะครับ ก็เป็นออปชันมาตรฐานที่มีมาให้เลยนะ ก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยขณะขับขี่นะครับ โอเค ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อนะครับ ว่ามันจะเท่ขนาดไหนของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ด้านข้างเริ่มจากอย่างแรกนะครับล้อแม็กเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นของ Vorsteiner นะครับสีดำเงาแบบนี้นะพูดผิดดำด้านนะครับแล้วก็เป็นตัวลาย 5 ก้านคู่นะครับก็ถือว่าเข้ากับตัวคันนี้ได้อย่างดีเลยนะครับมันดูดุดันดีนะแล้วก็โลโก้กลางนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นตัวของ Mercedes-Benz เนาะทำให้มันเข้ากับตัวรถนะครับถัดมาด้านในนะครับอันนี้คือฝาครอบล้อ Brembo นะอันนี้ผมติดตั้งเพิ่มให้เองนะครับเผื่อว่าเราขับเนี่ยมันจะได้เห็นว่ามันมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับแต่ใครไม่ชอบสามารถแกะออกได้นะครับถัดมาที่ยางดีกว่านะครับเจ้าของเดิมเลือกใช้ยางเป็นของโยโกฮาม่านะครับยี่ห้อนี้บอกเลยว่าค่อนข้างนุ่มนะครับเงียบด้วยแล้วก็ปีค่อนข้างสดนะครับเป็นปี 20 นะครับสัปดาห์ที่ 43 ไว้ง่ายเนี่ยปลายปี 20 เลยนะดอกยางยังค่อนข้างเยอะนะครับมีให้ประมาณสักไม่ต่ำกว่า 6-70% นะครับ ล้อเป็นขอบ 20 นะลืมบอกเลยต่อมานะครับรุ่นนี้กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะครับเป็นทรงอันนี้ผมแอบเรียกนะเป็นทรงกล้ามปูนะครับก็ดูเท่และล้ำมากๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยรถรุ่นอื่นๆยังไม่ค่อยมีนะครับเจ้าเบนซ์นี่แหละเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่นำมาใช้ที่กระจกนะครับก็ถือว่าล้ำมากๆนะครับต่อมานะครับคิ้วต่างๆของตัวรถเนี่ยตัดกันได้ดีนะครับเพราะเป็นโครเมียมเนาะนี่ยิ่งรถสีดำด้วยนะครับตัดด้วยโครเมียมเนี่ยทำให้รถมันดูหรูหรา luxury มากขึ้นนะครับคันนี้เนี่ยทรงมันจะคล้ายๆตัวคูเป้นะครับหลังคาท้ายตัดแบบนี้นะครับทำให้มันดูลู่ลมและทันสมัยเพียวลมด้วยนะครับก็ดูแบบดูเท่ดีนะเป็นรถที่แบบใหญ่นะครับแต่ว่าสปอร์ตบอกอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ด้านในเนี่ยกว้างมากนะดูสิประตูเขานะครับทั้งหน้าและหลังใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็เสาประตูหน้านะครับเป็นแบบ frameless ด้วยนะครับ frameless ด้วยคือไร้เสานะครับมันดูแบบสปอร์ตดี ถัดมานะครับล้อหลังกันดีกว่านะครับคันนี้ล้อหลังก็ทั่วไปแหละต้องเป็นดิสเบรกอยู่แล้วเนาะแต่ว่าจานเบรกที่เขาให้มาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ติดตั้งฝาครอบ Brembo เข้าไปเหมือนเดิมนะครับทำให้เวลาวิ่งเนาะมันดูสวยดีมันดูเหมือนมีของดีนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคด้านข้างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าออปชั่นเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย ด้านหลังนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะไฟท้ายเท่และล้ำมากๆนะครับเพราะว่าเขาให้หลอดเป็นแบบ LED นะครับเส้นสายเนี่ย เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับสวยงามลงตัวจริงๆนะครับและต้องบอกเลยว่าเป็นฟูลเนาะไฟเลี้ยวก็เป็นตัว LED ด้วยนะครับสวยงามมากนะครับเวลาเปลี่ยนเลนหรือว่าเปิดเนี่ย ชัดเจนจริงๆนะครับคนตามท้ายก็ดูโดดเด่นนะครับถัดมาที่โลโก้นะครับเขียนว่า CLS 250 ตรงรุ่นนะครับคิ้วกลางก็เป็นโครเมียมนะนี่ล้อยาวมาถึงด้านหลังเลยนะครับและมีคำว่า CDI นะครับ CDI คือเครื่องยนต์ดีเซลนะก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหใครที่เล่นดีเซลนะตอนนี้นะครับได้เปรียบได้ประโยชน์มากๆเพราะเครื่องยนต์ทนทานและราคาน้ำมันเนี่ยถูกที่สุดเลยตอนนี้ ทำให้คนนะครับตามหาตัวดีเซลกันอย่างเยอะเลยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเบนซินค่อนข้างสูงเนาะและเครื่องดีเซลนะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือดูแลรักษาง่ายมากๆด้วย ถัดมาดีกว่านะครับความปลอดภัยคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง 4 จุดเนาะ1 2 3 4 นะครับมาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะทำให้ขับเนี่ยไม่ยากเลยนะครับถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงหรือมือใหม่หัดขับนะครับก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยถัดมานะครับด้านล่างด้านบนคิ้วเป็นโครเมียมใช่ไหมด้านล่างก็ให้นะครับตัว trim ตัวตัดนะครับเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะครับและมาพร้อมกับตัวปลายท่อสแตนเลสคู่ด้วยนี่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มมันนะไว้ง่ายคันนี้เนี่ย หล่อลงตัวแล้วนะครับใครได้ไปก็เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนิดนึงเราไปเห็นนะครับอันนี้น่าจะเป็นไฟเบรกเนาะก็เป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับเพิ่มความชัดเจนขณะเหยียบเบรกนะครับ สวยมากนะครับอ่ะด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับก่อนไปผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายดูเลยดีกว่าวิธีการเปิดก็กด1ครั้งแบบนี้นะปุ๊บ แล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างยาวและลึกด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับลำโพงด้วยเจ้าของเดิมติดตั้งตัวบอสวิกคู่นะครับซับ10 นิ้วมาให้นะก็เป็นของแถมไปเลยทำให้เวลาเปิดเพลงเนี่ยมันดูเพลิดเพลินมากขึ้นนะครับมีมิติของเสียงเบสมากขึ้นด้วยนะครับแบบตึ๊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 บมากขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะครับถัดมานะครับเจ้าตัวยางอะไหล่ก็มีมาให้นะเจ้าเบนซ์คันนี้เนี่ยบอกเลยว่า รุ่นนี้ยังมียางอะไหล่มาให้สำรองนะครับเพื่อพื้นที่ฉุกเฉินเนี่ยยังสามารถนำมาใช้ได้นะครับอ่ะโอเคด้านหลังสุดก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ หน้าห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าคันนี้ในเครื่องยนต์หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับจะมีขนาดกี่ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้เนี่ยจะมีกี่แรงม้านะ ไปดูกันเลย โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ฝากระโปรงจะยาวๆใหญ่ๆ แต่คันนี้นะครับบอกเลยว่าเปิดง่ายนะ เพราะมีโช้คอัพฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะกลับมาต่อเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ นี่เลยหน้าตาเครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการมากๆนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ เครื่องยนต์เขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2,200 ซีซีนะ แรงม้าสูงสุดทำได้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ได้สูงสุดถึง 204 แรงม้านะครับทำให้ขับเนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะครับ มันด้วยนะครับ และเครื่องดีเซลบอกเลยว่าต้นเนี่ยจัดจริงๆนะครับ รับรองเลยว่าใครได้ไปขับสนุกมากๆ แล้วก็ที่สำคัญค่าน้ำมันนะครับประหยัดด้วย โอเคนะครับเครื่องยนต์ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมโครงสร้างต่อดีกว่าว่าคันนี้โครงสร้างจะสวยหรือเปล่านะครับถ้ามีคะแนนเต็ม 10เนี่ยผมจะให้ที่กี่คะแนนนะไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับหัวน็อต คันนี้หัวน็อตสวยงามมากๆนะครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขเลยนะสวยงามจริงๆนะครับถัดมามาดูที่ sealer กันต่อดีกว่า sealer ฝากระโปรงก็สวยงามนะครับ โอเคเม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับบาร์โค้ดสติกเกอร์นะครับต้องอยู่นะถ้าไม่อยู่เนี่ยแปลว่าเคยทำสีมาหรือเปล่าหรือแปะทับหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่เคยแปะทับพ่นสีมาด้วยนะครับฝาเป็นฝาเดิมๆแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแผ่นความร้อนนะครับแผ่นกันความร้อนผู้ผิดนะครับก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เนาะไม่ลอกไม่ร่อนนะครับไม่ยุ่ยเลยถัดมาที่โครงสร้างแก้มมาต่อดีกว่านะครับเริ่มจากนะครับด้านขวา สวยงามนะครับน็อตยังไม่มีขยับนะครับสีข้างในเป็นสีเดิมโรงงานนะครับจะไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับเป็นแบบนี้แหละนะครับ ต่อมานะครับที่คานกลางกันบ้างนะครับรุ่นนี้คานกลางอาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่ามีตัวพลาสติกมาบังนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะแต่ขออนุญาตส่องเข้าไปข้างในก่อน โอเค คานหน้าต้องแอบส่องนะครับยังสวยงามอยู่ถัดมานะครับที่ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับที่โครงสร้างเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวแก้มนะครับเป็นสีตัวรถเนาะที่ไม่ใหม่จนเกินไปไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับสวยงามนะครับคันนี้บอกเลยว่าด้านหน้าผ่านนะครับอ่ะซุ้มด้านในต่างๆที่สวยงามก็คันนี้นะครับด้านหน้าไม่เคยมีชนแน่นอนนะครับ 100% ต้นตาลยูสคาร์การันตีนะครับสวยเหลือรอบคันผมได้ตรวจสอบหมดแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาฝากระโปรงท้ายนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมสนิททั้งคันจริงๆนะครับไม่เคยมีเหตุนะ 100% แน่นอนต้นตาลยูสคาร์การันตีนะครับถ้าหากตรวจพบนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแชสซีมานะครับผมยินดีจะซื้อคืนนะเต็มจำนวน100%เลยนะครับสบายใจได้นะครับเรื่องนี้ เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นโครงสร้างนะมีคะแนน10เนี่ยผมให้ไปเลยคันนี้10เต็ม10นะครับสวยมากสวยจัดจริงๆนะครับ อ่ะโอเคภายนอกก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ย ออปชั่นเขาจะมีอะไรให้บ้างนะครับมันจะน่าใช้ขนาดไหนนะไปดูกันเลย เหมือนเดิมนะครับก่อนเข้ามาภายในผมขออนุญาตกุญแจดูก่อนนะนี่เลยหน้าต่างกุญแจจะเป็นประมาณนี้นะครับเขาเรียกกุญแจทรงนี้คือทรงน้ำเต้านะครับใช้ง่ายๆมีปุ่มล็อกรถนะครับคลายล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายนะรุ่นนี้บอกเลยว่ากุญแจทรงนี้เนี่ยเปลี่ยนถ่านง่ายมากนะครับ การเปลี่ยนถ่านครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ถึง100 บาทด้วยดีมากๆเลยนะครับไม่ต้องเข้าศูนย์นะเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในต่อดีกว่า นี่เลยนะครับภายในของเจ้า CLS คันนี้นะต้องบอกเลยว่าข้างในก็สปอร์ตมากๆเลยนะครับพอโทนสีเป็นสีดำนะครับเบาะต่างๆเขาจะ stitching นะครับหรือว่าเดินด้ายเป็นสีเงินนะก็ทำให้มันตัดกันดีนะครับ สวยมากนะครับออปชั่นค่อนข้างดีด้วยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัวด้วยนี่การปรับของเขาจะอยู่ตรงนี้นะก็ทั้งตัว น่องนะครับ ตัวเบาะนะครับ แล้วก็ตัวดันหลังนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวพนักพิงยังเป็นไฟฟ้าเลยนะคอยดูนะฟูแบบนี้นี่สวยงามมากนะครับต้องบอกเลยว่า ไฟฟ้าทั้งคันจริงๆนะครับ มาพร้อมกับ memory ด้วยนะครับ ถึง 3ตำแหน่งเลย 1 2 3 นะครับ mem 3 จุดเพื่อขับเองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ขับ คุณภรรยาขับก็ขับได้ง่ายๆนะครับ กรอบก็หรูมากๆเลยนะ กรอบเขาให้เป็นแบบเขาเรียกว่าสี piano black นี่ดำเงาๆแบบนี้นะครับ หรูมากนะครับ กระจกไฟฟ้ารุ่นนี้ก็เป็นออโต้นะครับทั้ง 4 บานเลยนี่ตัวแผงข้างก็เป็นหนังเนาะ ขออนุญาตขึ้นมานั่งต่อดีกว่านะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บสตาร์ทรถก็ง่ายๆนะครับเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย ปุ๊บแบบนี้เองนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเอ๊ะบางคนบอกว่าเครื่องจะดังหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ มันดังกว่าเบนซินนิดเดียวนะครับ ถ้าปิดประตูแล้วเนี่ยถือว่ารับได้เลยนะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ ถัดมาด้านล่างอย่างนะครับ นี่เลยพรมยังเป็น AMG เลยนะ บ่งบอกความเป็น AMG นะครับ ก็ดูแล้วมันดูเท่ดีอ่ะมีแล้วมันดูเท่มากขึ้นนะครับ แต่แนะนำนะครับ ถ้าเผื่อว่าต้องการให้มันดูเก็บทรายได้มากกว่านี้ก็ควรจะใส่ผ้ายางเพิ่มเติมไปแล้วกันเนาะ อ่ะมาต่อออปชันกันต่อดีกว่านะครับ ฝั่งนี้กรอบทั้งคันนะครับ ก็จะเป็นลายไม้นะครับเป็นโดพูดผิดเลย piano black หมดเลยนะครับ แล้วก็จะตัดด้วย trim นะครับสี metallic ด้วยเป็นโครเมียมรมดำดีกว่า เรียกงั้นดีกว่าเนาะเพราะว่ามันออกกึ่งเงาๆนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นตำแหน่งออโต้เนาะมีออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวไฟ ฉุกเฉินต่างๆนะครับ มีไม่ครบหมดเลย ตรงนี้คือเบรกมือนะ บางคนถามว่า เอ๊ะมันใช้งานยังไง แรกๆผมซื้อใหม่ๆก็ใช้ไม่เป็นนะครับ เบรกมือจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่เท้านะครับ คันนี้อยู่ข้างล่างฝั่งซ้าย ถ้าต้องการใช้ใช่ไหมครับเหยียบปุ๊บแค่นี้เองนะครับ และเวลาการคลาย ตรงนี้แหละคือการคลาย แบบนี้นี่เองนะครับ ใหม่ๆไปซื้อรถนะครับ เอ๊ะ มันดึงเบรกมือยังไงทำไมไม่อยู่หรือมันเสีย จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ ต้องเบรกฝั่งซ้าย อ่ะมาต่อที่พวงมาลัยกันต่อดีกว่านะครับ เริ่มจากดีไซน์นะครับ จะเป็นดีไซน์พวงมาลัย 3 ก้านแบบนี้นะครับ มี trim สี metallic นะครับ เป็นตัวตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัววัสดุเป็นหนังแท้นะครับ กรอบของเขาเนี่ยก็ติดตั้งตัวคาร์บอน Kevlar มาด้วยนะครับทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ฟังก์ชันฝั่งซ้ายเป็นตัวแสดงผล display ต่างๆเนาะ ฝั่งขวาคือ multifunction นะครับ และก็ข้างหลังจะมีนี่ paddle shift ด้วยนะครับ เป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับทำให้ขับเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับ คันนี้เกียร์เป็นเกียร์7 speed นะครับ และเกียร์จะอยู่ที่มือด้วยนะ นี่ เอ๊ะบางคนถามว่าเกียร์มือจะใช้งานยากหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าง่ายมากนะครับ เอ๊ะแล้วเวลาขับเนี่ยถ้าเผลอๆไปเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไปเข้าเกียร์ถอยจะอันตรายหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าไม่นะครับ ระบบพวกนี้เนี่ยเบนซ์เขาคิดมาให้หมดแล้วล่ะ ถ้าเผื่อว่าเราเข้าเกียร์ D ใช่ไหมครับพูดผิดเข้าเกียร์ D นะครับ แล้วเราไปเผลอเปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้าย มันจะกลายเป็นไฟถอยอาจจะกลายเป็นตัวเกียร์ถอยใช่ไหมครับ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าขับอยู่เนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ผิด มันจะกลายเป็นเกียร์ว่างทันทีนะครับ เป็น safe โหมด safety ของเขานะครับไม่ต้องกลัวเลยใช้งานง่ายๆนะครับ ถัดมานะครับที่จอกลางกันบ้างดีกว่านะนี่รุ่นนี้นะครับจะมีจอกลางมาให้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าวิทยุของเขาเนี่ยเสียงดีจริง เสียงดีมาก ไม่รู้ว่าลูกค้าเดิมไปอัปเกรดลำโพงมาหรือเปล่านะครับ แต่เสียงเพลงเพราะมากๆนะครับ มาพร้อมกับตัวซับวูเฟอร์ด้วยเนาะขนาด 10 นิ้วคู่นะครับที่บอกไปของ Boswick นะครับ พร้อมกับตัวปรับนะ สามารถปรับได้นะครับ ความทุ้มความหนักของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ดอกตึบมากนะครับ ถัดมานะครับตัวช่องแอร์ก็จะเป็นตัวโครเมียมนะครับ ชุดนี้คือชุดวิทยุนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีโหมดเนาะ Eco Mode มาให้ด้วยนะครับ ถ้าเผื่อต้องการขับขี่แบบประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ park sensor มีให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวอุ่นเบาะด้วยนะครับ แต่บ้านเราคงไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เพราะว่าบ้านเราเมืองร้อนเนาะ บ้านเขารถยุโรปเป็นเมืองหนาวนะครับ ถัดมาด้านล่างที่แอร์นะครับ รุ่นนี้แอร์จะเป็นแบบ Dual Climate นะ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ ตรงกลางจะค่อนข้างโล่งเนาะ เพราะว่าไม่มีเกียร์นะครับทำให้เนี่ยมันดูแบบดูทันสมัยดีนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเข้ามาด้วยนะครับอ่ะตรงนี้คือตัวที่ใส่แก้วนะครับ2ช่อง แล้วก็ตรงนี้คือที่ใส่ของอเนกประสงค์นะครับ ก็ถือว่าดีนะผมชอบนะครับ ใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นในการใช้เกียร์มือ แต่พอใช้แล้วเนี่ยรับรองว่าหลงรักแน่นอนนะครับ ถัดมาที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเจ้าปุ่ม command นี่เอง command ก็มีไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงนะครับ หรือว่าควบคุมหน้าจอต่างๆเนาะ ทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยไม่ต้องละมือไปที่อื่นเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่มโหมดนะครับ ยังสามารถเลือก Eco นะครับ Sport หรือว่า Manual ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันครบมาก ออปชันจัดเต็มจริงๆนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้คือตัวเก๊ะกลางนะขนาดใหญ่นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อ่ะด้านหน้าประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชม เรือนไมล์ต่อดีกว่า เหลือบไปเห็นคันนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเต็มตัวนะ ไม่พอด้านซ้ายก็มีเมมมาให้ด้วยนะ ถึง 3ตำแหน่งเลยนะครับ เหมือนกันเลยทั้งคนนั่งและคนขับนะครับ ดีมากออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรือนไมล์กันต่อดีกว่านะครับ เริ่มจากดีไซน์นะครับ ต้องบอกเลยว่ายังสวยและทันสมัยอยู่เลยนะ ก็จะเป็นช่องกลมๆขนาดใหญ่ 3 ช่องนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นตัววัดความเร็ว ฝั่งซ้ายนะครับเป็นตัวบอกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิตัวรถนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นตัววัดรอบนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นี่ไฮไลท์อย่างนะครับ วิ่งไม่เยอะนะ ผ่านการใช้งานมาแค่ 115,000 กิโลนะครับถ้าเฉลี่ยรถ 1 คันรถยุโรปนะครับต่อปีเนี่ยวิ่งประมาณ 20,000 กิโลเนาะคันนี้อายุรถประมาณ 10 ปีแล้วนะ 10 ปีต้องมี 200,000 โลแล้วอะแต่คันนี้เนี่ยยังน้อยมาตรฐานเกือบครึ่งเลยนะครับ เพราะวิ่งมาแค่ 115,000 กิโลเองนะครับ โอเค เรือนไมล์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเบาะหลังต่อดีกว่าว่าเจ้า CLS Class คันนี้เนี่ยมันจะกว้างสบายขนาดไหนนะ ไปดูกันเลย โอเค เข้ามานั่งด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าวมากๆนะครับ อย่างแรกคือมันกว้างแล้วล่ะ แต่อย่างที่สองคือนี่มีคอนโซลกลางมาด้วยนะครับทำให้เหมือนกับส่วนตัวมากๆ business จริงๆนะครับ เหมือนผมนั่งอยู่ในแบบเครื่องบินหรือว่าอะไรที่เป็นแบบ first class จริงๆนะครับ ก็เหมาะกับผู้บริหารต้นตาลยูสคาร์จริงๆ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมว่ามันดูแบบดูดีอะ ดูน่าใช้นะครับ แล้วก็แต่ข้อเสียคือตรงกลางนั่งไม่ได้นะคือนั่งได้แค่2คนนะครับรถคันนี้ไปได้แค่4คนนะครับ สบายจริงๆนะครับ ความกว้างนะครับของตัว legroom เนี่ยประมาณสัก 15 เซนได้นะครับถึง 20 เซนนะ แล้วแต่ปรับเบาะนะครับ อันนี้ด้านหน้าปรับเบาะมาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัว headroom นะครับ headroom ถึงแม้จะเป็นตัวทรงคล้ายๆคูเป้หลังคาตัดนะ แต่ว่าผมสูง 172 ใช่ไหมครับ ยังมีให้ประมาณสักเกือบ 10 เซนได้นะครับ ก็แปลว่าไม่อึดอัดหรอกนะครับ นั่งสบายแน่นอน แล้วก็ดูแบบไฮโซมากๆเลย ผมชอบอ่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยล้านกว่าบาทเองอันนี้ ดีจริงๆ ออปชั่นก็เยอะเนาะ ข้างหลังมีแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ นี่ ตรงกลางก็จะมีตัวคอนโซลเก็บของนะครับ พร้อมที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ด้วยนะ แล้วก็นะครับ ตรงนี้คือที่วางแก้วน้ำมีหรือเปล่า ขอดูก่อน อ๋อ อยู่ตรงนี้เป็น2 step เลย ดีมากๆนะครับ พร้อมช่องใส่ของด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ยังมีที่วางของอเนกประสงค์ด้วยนะครับ เผื่ออยากวางอะไรก็แล้วแต่เนาะ วางได้หมดเลย อ่ะ ดีจริงๆเลย ผมชอบอ่ะ รู้สึกชอบแล้วคันนี้ หรูด้วยนะครับ แล้วก็สีดำด้วย ดำดุๆเลย อ่ะ โอเค ภายในก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันมีข้อดีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ และราคาที่ผมจะขายที่เท่าไหร่นะ ไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรเพื่อนๆครับ หลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะ รถคันนี้โครงสร้างบอดี้สวยมากนะครับ ถ้ามีคะแนนเต็ม10นะครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะ ไม่เคยมีเห็นนะครับ 100% แน่นอน ต้นตาลคาการันตีนะครับ อย่างที่ 2 เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ รถ 10 ปีผ่านการใช้งานแค่ 110,000 กว่ากิโลใช่ไหมครับ เฉลี่ยปีละประมาณ10,000 กว่าโลเองอ่ะไม่เยอะนะครับ ถือว่าน้อยมาก แล้วก็อย่างที่3นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ แอบแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ทำให้มันดุดันนะครับ หล่อลงตัวมากๆเลย ของแต่งที่ทำไปนะครับ อย่างแรกคือกระจังหน้าเนาะ เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นทรง GT นะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของ w a s i n e r นะครับ ขอบ 20 นิ้ว ยางก็เป็นโยโกฮาม่าด้วยนะครับ ก็ดอกเหลือเยอะเลยนะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นตัว AMG Package นะครับ กันชนหน้าก็ดีไซน์เท่ๆนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบเขาเรียกว่า Intelligent เนาะของ LED นะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ภายในก็ได้สีดำด้วยนะครับทำให้รถเนี่ยมาดูแบบสปอร์ตจริงๆอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆอยากฟังราคานะครับว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายคันนี้เท่าไหร่นะครับ อย่างที่เกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นนะว่าค่าตัวป้ายแดงเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ 6 ล้านไปปลายๆเกือบ7 ล้านอ่ะ แต่วันนี้นะครับผมว่ามันหายไปเกิน 70%ละ เพราะว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายอยู่แค่ 1,350,000 บาทเท่านั้นเพื่อน ว้าวไหมราคานี้ แค่ล้านต้นๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ดีไซน์แบบ ดูป๋ามากนะครับ แล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ผ่อนดีกว่านะครับ คันนี้สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ1.35 ล้านกู้ได้เต็มเลยนะ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ 6 ปีนะครับ เพียงเดือนละ 24,700 กว่าบาท เท่านั้นเพื่อนๆข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ วันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับ จะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับ